เพราะอย่างมีคนถามครับหลวงตาว่าการที่เราอยาก จะไปนิพพานกับการที่เราตั้งเป้าว่าเราจะไม่เกิดชาตินี้แล้วไปรออยู่ในยุคพระศรีเลยมันเหมือนกันไหมครับหลวงตา
เหมือนกันทุก ถ้าไปยกพระศรีก็ไม่ต้องเกิดนะ อธิษฐานไม่เกิด
อธิษฐานชาตินี้
อ้าวก็ตายแล้วก็ไปเป็นจาตุมแถวนี้ก็ได้
แล้ว ครับ
เอาแค่จาตุมก็พอแล้ว
อ๋อ
ถึงอายุพระศรี
ครับ ก็คือสวดมนต์ภาวนาทำบุญทำความดีไป
ก็นี้สวดมนต์ไปเนี้ย ค่อยๆทำไม่ต้องรีบไปไหนหรอก
แล้วก็เกิดเป็นเทวดา
ก็เกิดเทวดา
เกิดเป็น
ถ้าจะดาวดึงหน่อยก็ ทำให้มากหน่อย
ครับ
ถ้าขึ้นยามาก็สวดมนต์ให้หนักหน่อย
อ๋อแล้วก็เสวยบุญอยู่บนสวรรค์
ถ้าไปดุสิตนิมมานไปทั้งโน่นนะถ้าไปเป็นพรหมก็เบาหน่อย
ครับ หมายถึงว่าเราไปเสวยบุญรออยู่บนสวรรค์แล้วก็รอพระศรีมาก็ค่อยลงมาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ไม่ต้องลงก็ได้
ไม่ต้องลงก็ได้
ไม่ต้องลงก็ได้ พระศรีท่านตรัสรู้ท่านก็เทศอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ก็น้อมไปฟังท่านก็ไปกับท่านนะ
อ๋อ ก็จุดหมายไม่เกิด
ทุกเข้าใจว่าในยุคพระพุทธเจ้าแต่ละยุคเนี่ยเวลาท่านรวมบารมี ท่านทิ้งบารมีในโลกใช่ไหมล่ะ
ครับ
เวลาท่านรวมเนี่ย มันยุคท่านมันก็ ขนาดเทวดาอีล็อกคอกแคกนะบุญจะหมดไม่หมดเรายังไปนิพพานกับท่านได้เลย
โอ้
เพราะใช้บารมีท่านไง
ครับ
ตอนที่ท่านรวมนั่นนะ
อืม
ในยุคที่ท่านรวมเข้าใจไหม
ครับ
ก็เหมือนพระศรีอ่ะพระศรีตอนนี้บารมียังไม่ได้รวม
ครับ
มันยังวิ่งอยู่ตามรูปลักษณ์เนี่ย รูปลักษณ์ ที่เกี่ยวข้องกับท่านนะ
โอ้อย่างนี้วิธีนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งวิธีที่ค่อนข้างจะง่ายกว่าการที่เราทำให้ตัวเอง นิพพานเองในชาติปัจจุบันนะหลวงตา
ที่จริงหลวงพ่อท่านสอนว่า มันจะไปนิพพานหรือจะไปไหนก็ตามมันต้องมีกำลัง
กำลัง
ใช่กำลังใจ
ครับ อืม
บางคนเอากำลังใจเป็นยังไง ถามท่าน แล้วเมียเองด่าแล้วไม่รู้สึกยังไง ถ้าเองมีความโกรธมีหงุดหงิดกำลังไม่มีแล้ว
อ๋อ
เพราะ
ครับ
ลมเนี่ยเข้าหูใช่ไหมล่ะ มันก็เข้าที่จิต
อ๋อ
มันเจ็บตรงไหน
เจ็บที่ใจ
อ้าว แสดงว่าใจไม่มีกำลัง
ครับ
มันก็ไม่มีกำลังใจ
อ๋อ ใจยังอ่อนแออยู่นะ
ใช่
อ๋อ
กำลังใจที่อ่อนแอคือโน่นนี่นั่นมั่งเห็นว่าโอ้มันว่ากูมันนั่นกูนี่กู
อืม อ่อนไหว
มันว่า
ครับ
มันก็เป็นลมนะดู
<laughs>
ลมยังเจ็บนะ
ครับ
ถ้าเขาตีจริงๆเนี่ยมันจะเจ็บขนาดไหนอะ
โอ้โห
เจ็บทั้งรูปทั้งนามด้วย
อืม
เจ็บใจมันมีนามธรรม
ครับ
เจ็บกายด้วย ครบองค์ประกอบเลยรูปกับนาม
ครับอืม เพราะอย่างเขาสงสัยว่าอย่างถ้าจะไม่เกิดเนี่ยหมายถึงว่าเขาไม่ต้องทำอะไรกับการที่ เขาทำบุญหลายๆอย่างแล้วก็ให้มีบุญเยอะๆแล้วก็รอพระศรี
เขาคิดผิดนะ บุญเขาเยอะๆอย่างนั้น เขาสามารถจะรวมบุญตัดภพชาตินี้ชาตินี้เลย
ตัดได้ในชาตินี้เลย
ใช่ รวมบุญที่เขาทำทุกวันเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่อย่างเดียวในบุญ
ครับ
ใช่ไหมล่ะ
อ๋อ
ถ้ารวมมันเยอะไหม
ครับ
เล็กๆน้อยๆเก็บหมดเลย แล้วเขาก็จะรู้เราเขามีบุญไหม ความรู้สึกก็รู้แล้วเพราะเขาเก็บทุกวัน
อ๋อ ครับ อืม
ไม่ต้องคิดยากเลย
เอา ครับ
ลองคิดดูคนมีบุญนะเขาจะอารมณ์เสียไหม
ไม่ครับ
อ้าว ก็อารมณ์เสียก็ไม่ใช่คนมีบุญแล้ว
อืม
ไม่ใช่คนเสวยบุญแล้ว
คือเอาบุญทั้งหมดที่เราทำแล้วก็รวมเพื่อตัดภพชาติในชาติปัจจุบัน
ใช่ ใช่
ตัดนี่ตัดไปไหนครับหลวงตา
อ้าวไม่เกิดไง
อ๋อ
ไม่เกิดไงทุ
ครับ
บางคนก็ไม่เชื่อว่าไม่เกิดมันเป็นยังไง สมัยที่หลวงตาฝึกกับหลวงพ่อนะ ท่านพาไปดูหมดแหละ
อืม
หลวงพ่อท่านบารมีท่านเยอะ
ครับ
ท่านพูดมันก็เป็นภาพแล้ว เอาจริงนะเนี่ย
ครับ
หลวงตาบวชเพราะท่านนะเนี่ยโอ้ยไม่คิดจะบวชเลยตอนเป็นฆราวาส ทำงานซะอย่างดีเลย แต่มาท่านบอกโอ้ย โลกนี้มันไม่ใช่ของใครท่านบอกเองจะไปติดมัน เป็นของใครไหมเป็นของพระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ พระพุทธเจ้าท่านสร้างบารมีเกิดเกิดทำตายเกิดทำตายตรัสรู้ท่านก็เอาไปไม่ได้ ไม่มีใครเอาอะไรไปได้ในโลกเนี้ย
ครับ
เอาไปจากความรู้สึกสิครับว่าใจเกิด
อืม
ใช่ไหม เองก็เป็นพระพุทธเจ้าได้มนุษย์ทุกคนเป็นได้หมดอะ
ครับ
อย่าไปประมาทท่านบอก
โอ้อย่าไปประมาทอย่าไปว่าใคร
ใช่ ถูก
เพราะเราไม่รู้ว่าคนนี้เขาปรารถนาอะไรเขาทำบุญมามากน้อยแค่ไหน
ถูก ท่านถึงไม่ให้ว่าใครเลย
ครับ
มันจะดีหรือไม่ดีเรื่องของมันไม่ใช่เกี่ยวกับเรา
อืม
ใช่ไหม
ครับ
นั่นคือคน สร้างกำลัง คือสร้างกำลังใจคือสร้างบุญไง
เพราะอย่างบุญนะครับหลวงตาเคยบอกว่าเวลาทำเนี่ยให้ทำให้หลากหลาย บุญที่หลากหลายมันมีประโยชน์ยังไงครับหลวงตาเวลาเอามารวม
อ้าว มันรวมเลยทุ มันรวมไง
ครับ
รวมคลื่นของบุญทุกอย่างมันรวม มันก็เป็นหนึ่งไง มันก็ตัดภพชาติได้อยู่แล้ว
อืม ครับ คือบุญแต่ละอย่างมันก็มีกำลังของบุญที่ไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
ท่านให้ดูบุญนะตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาไอ้ทัสสะบารมี
ครับ อ๋อ
แสงสว่างมันไม่เหมือนกันนะ
ต่างกัน
มันเป็นสีสีมันเป็นอะไรพวกนี้
ครับ
ทีนี้พอรวม มันก็เป็นแก้วไง
อืม
เข้าใจไหม
ครับ
อาจจะเข้าใจยากหน่อย
อ๋อ
พื้นฐานจริงๆนะ ในที่หลวงพ่อท่านสอนเนี่ยฐานจริงๆเนี่ยท่านบอกให้เชื่อเรื่องนรกสวรรค์ก่อน
เริ่มจากเชื่อนรกสวรรค์
เชื่อเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดเชื่อเรื่องของกรรมก่อน
ครับ มันก็จะเกิด
นี่ปัญหาอยู่ตรงนี้นะ
หิริโอตตัปปะ
ใช่
อ๋อ
ถ้าคุณไม่เชื่อนะ ยังไงคุณก็ ลังเลสงสัยนะ
ครับ
ว่ามันจริงไหมตายไปไหนไม่รู้
อืม
ท่านบอกพิสูจน์ได้ทุกเรื่องเลยแหละ
ครับ อืม เพราะการที่เราเชื่อเรื่องนรกสวรรค์แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเกรงกลัวในการที่จะทำอะไรในความผิดนั้นในทำที่มันไม่ถูกต้อง
มันต้องเร่งแล้ว มันต้องเร่งแล้วตุถ้าเชื่อจริงๆเพราะว่า
ครับ
พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยมนุษย์100 ปีไง
อื
100 ปี
ม
40,000 วันวันหนึ่ง24 ชั่วโมง
ครับ
แล้ววันนี้เราบันทึกอะไรอ่ะ
อ๋อ
นั่นคือกรรมแล้ว
ครับ
ตั้งแต่จำความได้อ่ะทุ รูปรสกลิ่นเสียงตาหูจมูกลิ้นกายนั่นก็คือกรรม บันทึกตลอดเวลาบันทึกนะ แล้วสมัยนี้บันทึกอะไรล่ะ วัตถุ ใช่ไหม
ครับ
โลกล้วนๆเลยจะเรียน ขนาดไหนก็คือโลก เรียนมากยังไม่รู้ทำด้วย
อืม
เพราะโลกมากไม่รู้จักทำหรอก
ครับ
ปฏิเสธด้วยไปที่มันด่ากันทั้งเรียนโลกมากนั้นนะ ที่คนฆ่ากันในโลกทุกวันเนี่ยถามว่าตาสีตาสาเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือเขาจะฆ่ากันไหม ไม่นะ พวกเรียนเยอะทั้งนั้นนะ
ครับ
สร้าง อะไรมา ฆ่ากันทุกวันเนี่ย ท่านหลวงตาจึงบอกอย่าไปเรียนในยุคนี้ มานั่งสวดมนต์ดีกว่า เอาเตรียมตัวตายไง
อืม
โหแล้วเตรียมตัว เผชิญกับโลกด้วย
ครับ
โรค มะเร็งความดันเบาหวานหัวใจเนี่ยถ้าเป็นเมื่อไหร่เนี่ยทุกข์เมื่อนั้นน่ะ เป็นเมื่อไหร่ก็ทุกข์จนตายเมื่อนั้นน่ะอยากเป็นไหมอ่ะ
<chuckles>
ไม่มีใครอยากเป็นเอาไม่อยากเป็นก็ทำจิตให้เป็นบุญดี
ครับ อืม
ก็สวดมนต์ดี
ครับ
สวดบ่อยๆ
หลวงตาพูดเกือบทุกวันว่าทำยังไงก็ได้ไม่ให้เราเป็นโรคเพราะว่าถ้าเป็นโรคปุ๊บเนี่ย
อารมณ์เสียเมื่อไหร่โลกเข้าเมื่อนั้นนะ
เหตุเกิดจากอารมณ์
ใช่ จากอารมณ์จากอาหารจากน้ำ
ครับ
จากลมหายใจ
อืม
ก็ประกอบกัน
ประกอบกัน เหตุทุกอย่างก็มาจากเรานำมาทั้งนั้นนะ
<laughs> อย่า ถูก
อืม
เราก็คือจิต ที่มันควบคุมธาตุทั้งสี่นะ ธาตุก็ไม่ใช่ของเราอีก
ครับ
มันออกไปแล้วมันก็ไปเกิดใหม่
อ๋อ
ไอ้ธาตุที่ <laughs> เขาก็ไปเผาแล้ว
ครับ
หรือไม่ก็ฝังใช่ไหม
อืม
แล้วเป็นของเราไหม
ครับ
ไม่ใช่
อืม
ที่จริงเรียนพุทธศาสตร์ในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยโอ้โคตรสนุกเลยรู้ป่ะ ถามยายนั่นดูไม่เชื่อ
<chuckles>
สามารถคุยกับผีได้
ครับ
แผกกับผีได้ด้วย
อืม
มนุษย์อย่าไปคุยกับมันเลยเรื่องมาก
อืม
คุยกับวิญญาณดีกว่า
ครับ
มันไม่มีเรื่องเพราะอะไรรู้ป่ะมันเป็นวิญญาณเป็นผีเป็นนามธรรม มันมีรูปเดียว
ครับ
มันออกจากรูปเนี่ยมันเป็นนามธรรมเป็นผีเป็นวิญญาณเนี่ย
อืม ครับ
เขาเรียกว่าผีผีนั่นนะคือมันออกจากร่างมาแล้ว
แล้ววิญญาณ
มันมีอารมณ์เดียว
อ๋อวิญญาณก็สามารถไปคุยกับเราได้มาบอกเราได้ว่าเขาอยากได้อะไรทำอะไร
ทำไม วิญญาณมันไปจากคนไง
ครับ
คนตายก็เป็นผีเป็นวิญญาณเล่า
อืม
แล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ไม่ได้ด้วยนะพอออกจากร่างแล้วเนี่ย
ครับ
ถ้าไม่ฝึกเนี่ยแน่นอนเลย ไปไหนละตุ มันกลับไปอารมณ์สุดท้ายที่มันไปนั่นแหละ ถ้าคิดดีก็ไปดีนะ
ครับ
ถ้าคิดไม่ดีจะทำมันก็ไป ไม่ดีเลยแหละ
อืม
เพราะนั้นที่ที่เราสร้างทั้งหมดเนี่ย ที่หลวงพ่อท่านให้เราทำเนี่ย เราให้มนุษย์ใกล้ๆแถวนี้นะ
ครับ
แก่มาก็มาเตรียมตัวตายไง
อ๋อ
ก็มาสวดมนต์ไง
ครับ
บริการ กินฟรี
กินอยู่ฟรี
อยู่ฟรี เวลาตายเราก็เผาให้ฟรีเหมือนถ้ำเมืองนะนะ เผาให้เรียบร้อยเลย ใช่ไหม
ครับ
ห้ามอารมณ์เสีย
อืม คือมีที่ให้เรากินมีที่ให้เราสวดมนต์มีที่ให้เรานอนพอประมาณ
ใช่ ใช่
แล้วก็พอสวดมนต์ได้แล้วก็อยู่สวดมนต์ปฏิบัติฝึกฝนตัวเองไป
อยู่เลยเดี๋ยวจะสร้างให้อยู่
ครับ
แต่ต้องสวดมนต์นะ
อ๋อ สวดมนต์ไปก็ดูต้นไม้รดน้ำต้นไม้
ใช่ อยากกินอะไรก็บิดกินเนี่ย
<chuckles>
ปลูกไว้ให้กินไง
ครับอืม
แล้วก็เตรียมตัวตาย
ครับ
จะได้รู้ว่าตายแล้วกูจะไปไหนดี จะเกิดดีหรือไม่เกิดดี
อืม ที่เขาว่าตายแบบยิ้มยิ้มครับหลวงตา
ถูก มันก็ต้องยิ้มก่อนที่จะตายก็ต้องยิ้มยิ้มหน่อยอะไรประมาณยิ้มบ่อยๆเวลาใกล้ตายก็จะได้นอนยิ้มไงไปแล้วลาก่อน
ยิ้มจากเป็นๆก่อนนะ
ลาก่อนธาตุทั้งสี่อะไรประมาณนั้น
ครับ หลวงตาครับเขาถามว่าการที่จะ เป็นผู้ที่เป็นที่รักนะครับ คือไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเขาก็อยากเป็นผู้ที่เป็นที่รักแก่คนแก่สัตว์แก่วิญญาณ
โอ้โหในตู้ถามดีมากเลยนะ
ครับ จะอยู่ไหนก็แล้วแต่
อย่างตู้นี่นะ ทำซะตอนนี้นะ อายุสัก50เริ่มเห็นผลแล้ว
ครับ
อยู่กับหลวงปู่เนี่ยอยู่กับหลวงปู่สวดมนต์ไป สวดมนต์แผ่เมตตาไปโมทนาบุญบันทึกบุญไป อารมณ์ไม่ดีก็กลับมาหาท่านกลับมาสวดคือเปลี่ยนคลื่นเข้ามาหาพระ ทีนี้จิตอยู่กับพระ กายอยู่กับพระไหม
อยู่ครับ
อยู่
อ๋อ
เพราะจิตกับกายมันอยู่ด้วยกัน
ครับ
ทีนี้คลื่นมันก็เสถียรแล้ว หลายปีเข้าเนี่ย คือมันชินละ แล้วไปที่ไหนมันก็คลื่นความสว่างก็เกิดความมืดไม่มี
ผ่านเรา น้อยมาก
พอเราเปลี่ยนเร็วไง
ครับ
พอคิดจะสึกก็เปลี่ยนมาสวดมนต์ไง
ครับ
พอคิดจะ
มันเปลี่ยนไว
สึกก็เปลี่ยนมาสวดมนต์ไง
ครับ
สวดมนต์แผ่เมตตาเปลี่ยนบ่อยๆ
อืม
ทีนี้ถ้าเราไปคลื่นทางโลกมันก็ไปยาวแหละ ถ้าเรากลับมามันก็ต่อ ธรรมะที่อยู่บทสวดมนต์นี่นะตุ
ครับ
เนี่ยธรรมะเนี่ย ถามว่าสวดไป สัก 20-30 ปี
พิษ
จิตตุกับ ไตรสรณคมกับบุญเนี่ย
ครับจักรพรรดิ
อยู่ด้วยกันไหม
โอ้เปอร์เซ็นต์มาก
อยู่ อยู่
ครับ
อยู่ทีนี้พออยู่เนี่ยตู้กับที่ฐานแล้ว ไม่รู้ว่าใครที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเรานะในอดีตโน่นนะ ใครที่มีสุขมีทุกข์ก็เห็นเราก็ลืมทุกข์ไปเลย
อ๋อ
มันพิสูจน์ได้นะตุ
ครับ
อนาคตเนี่ย คนที่เข้ารู้จักเราเนี่ยนะในอดีตนะ มีทุกข์โดนผัวทิ้งเมียทิ้งมีอะไรสารพัดเนี่ย เห็นตู้เนี่ยน้ำตาไหลเลยนะ
ครับ
มีความปิติ มีความสุขอะ
อืม
สุขมาจากไหนอะ สุขมาจากเห็นหลวงพี่ไง
เห็นพลังงานที่ผ่านเรา
หลวงพี่ก็ไม่ใช่มี
บุญอะไรมากมาย
บุญอะไรมากมายหรอกแต่กูเอาบุญจากโลกเนี่ยมาที่เรา
ครับ
<laughs> มาที่เราเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านทิ้งไว้ท่านไม่ได้ไปด้วย
อืม อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
จักรพรรดิก็ไม่ได้ไปด้วยพระอรหันต์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดเนี่ยท่านเอาไปไหม
อ๋อ
ไม่ได้เอาไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนเราจะรู้ว่าตรงนี้มนุษย์มันทำอะไรไว้ใช่ไหม
ครับ ครับ
นั่นคือพิสูจน์เรื่องของกรรมละ
อ๋อ
มันมาไหมมาที่เราเราสว่างตลอดไหม
ครับ อืม
ไปกับวิญญาณไปกับมนุษย์ที่เห็น
ครับ
หลวงตาว่าโคตรของเมตตาด้วย
โอ้โหเมตตามหานิยม
คิดอะไรก็ได้ฮะ
ยิ่งกว่านั้นอีกอืม
คิดอะไรก็ได้อยากได้อะไร
ครับ
แล้วเลี้ยงชีวิตด้วย
อืม อธิษฐานนึกคิดอะไรที่เป็นประโยชน์มันก็จะได้ไว
ถูก ก็หลวงตา ฝึกกับหลวงพ่อตั้งแต่อายุ30อ่ะ ท่านบอกเองอย่าไปไหนนะ เองอยู่กับพระ เองจะอยู่บทสวดบทไหนก็ตามเองต้องนึกถึงพระนึกถึงพระ นึกถึงไตรสรณคมวนเวียนวนเวียนแถวเนี้ยถ้าเองไปทางโลกรีบกลับมา อย่าไปยุ่งอะไรเลยท่านบอกใครจะยังไงอย่าไปสนใจ บันทึกอย่างเดียว
ครับ อืม
เพราะอะไรล่ะ
อืม
เพราะเองปาณาติบาตเยอะสมอง
อ๋อ
<laughs> ถ้าเองไปนานเนี่ยเองไปไหนมาไหนนะ กรรมมนุษย์ที่ทำไว้แถวนั้นเหมือนกับที่เองเคยทำมาเองโดนกระทืบแน่นอนเลย โอ้ด้วยความกลัวนะตุ๊ เพราะปกติเกิดมาก็ลำบากอยู่แล้วไง
ครับ
ก็เลยต้องทำ
อืม
ทีนี้ทำมันก็ชินพอนี้เริ่มทำไปเรื่อยเริ่มพิสูจน์ไปเรื่อย ไม่ใช่สวดมนต์แล้วไม่พิสูจน์นะไม่ใช่นะ
ครับ
เนี่ยสวดมนต์เนี่ย สวดไปที่พิสูจน์ไปสิ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ
มันก็เกิดความเชื่อไปเรื่อยๆอ่ะจะไม่คิดอะไรสิ
อืม
พรุ่งนี้คิด อยากจะกินพิซซ่า ถ้าได้ก็โอเค
ครับ
ถ้าไม่ได้ต้องสวดใหม่
อ๋อ คือการอธิษฐานการนึกคิดก็เป็นหนึ่งในเครื่องพิสูจน์
ใช่
อืม
ไม่รู้ว่าใครเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับข้าพเจ้าพรุ่งนี้ เจอกันเนี่ยจะไปแถวเนี้ย
ครับ อืม
จะไปแถวเนี้ย อธิษฐานพิสูจน์ดิ
ครับ
วันนี้ไม่มีสตังค์ตอนมีฆราวาสนะสุ
โอ้โห
ตังเหลือน้อยนะเหลือจะค่ารถไม่มีอะไรกินนะ มีใครก็ได้จะเป็นญาติในอดีตเนี่ยกำลังหิวเนี่ย มีคนมาให้นะสุ
โอ้โห
จริงนี่เรื่องจริง
ไม่น่าเชื่อนะครับ
เขาซื้อกับข้าวเขาจะไปบ้านผ่านหน้าเราเขาก็ให้เรา
อ๋อ
ไม่รู้จักด้วย
<laughs>
นี่คือการพิสูจน์ในการฝึกกรรมฐานเนี่ย
ครับ
ฝึกแล้วพิสูจน์อะไรเนี่ย ไม่ได้เนี่ยแสดงกำลังไม่มีหรอก
อืมก็ต้องกลับมาทำกำลังเพิ่ม
ใช่
อืม
ถ้างั้นไม่มาถึงขนาดนี้อาจจะพิสูจน์ไม่ได้เนี่ยไม่ทำหรอก
ครับ อืม เพราะฉะนั้นการที่เขาถามว่าการที่เราจะเป็นผู้ที่เป็นที่รักนะครับหลวงตามันก็ต้องเริ่มจากการที่เราต้องรักตัวเองก่อน
ถูกเลยบันทึกบุญอย่างเดียวเลยฮะ
บันทึกบุญอย่างเดียวเลย
ตัวเนี่ยจะเอาเด็กสักกิโลก็ได้ฮะ
โอ้
ฆราวาสก็ได้พระก็ได้
ครับ
พิสูจน์ได้เนี่ย
อืม
อย่าไปเอาสิ่งที่ไม่ เป็นประโยชน์เข้ามาโดยเด็ดขาดเอาพระนี่แหละ
ไม่ดี ครับ
เอาพระเอาจักรพรรดิเอาไตรสรณาคมเอาเนี่ย เข้ามาบ่อยๆ
อืม
พออารมณ์เสียก็รีบกลับ
ครับ
อย่าไปเสียนานพอเสียนานมันจะ สวดมนต์ก็กูจะทำยังไงคนนี้ว่า
อืม
โน่นนี่เสียเวลาอีกแล้ว
ครับ อืม
ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้อะไร เสียเวลาไม่ตุ
เสียเวลาครับ
เพราะฉะนั้นคนที่ถ้ำ หลวงตายังเสียดายอยู่หลายหลายคน บางคนอยู่ตั้ง 4-5 ปี <laughs> หนีออกจากวัดไปแล้ว <laughs> <laughs> ก็บอกทุกครั้งนะ ไอ้ที่เราสวดกันทุกวันเนี่ย นี่คือการเลี้ยงชีวิตแหละ
ครับ
เนี่ยบทเนี่ยเลี้ยงชีวิตได้เลย
อืม
ไม่ว่าฆราวาสไม่ว่านักบวชไม่ว่าพระ ถ้าเชื่อจริงๆนะพูดถึง เลี้ยงชีวิตได้เลย เลี้ยงชีวิตตัวเองยังไม่พอนะ ยังเลี้ยงชีวิตของวิญญาณเนี่ย
ครับ
มนุษย์สัตว์ทั้งหลายเนี่ย
โอ้โห
เป็นที่พึ่งเป็นที่อาศัยเลยนะ
เป็นประโยชน์อีกมากเลย
อย่าลืมในโลกวิญญาณเนี่ยนะ มันมีทุกข์มากกว่าโลกมนุษย์นะ
ครับ
เพราะมันมีอารมณ์เดียว
อืม
ถ้าเราไม่ฝึกนะอารมณ์ไม่ดีนะ ความไม่ดีที่เราทำมันต่อเลยฮะ จนกว่าจะหมดนะจึงจะเปลี่ยนได้
อืม
ก็ออก เราออกจากร่างเรา มันก็มีอารมณ์เดียว ไม่ทุกข์ก็สุขอ่ะ
ครับ
<laughs> ใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ที่เราฝึกนานๆเข้าเนี่ย เราควบคุมมันอยู่นะเนี่ย
อืม
มันจะไปไม่ไปรู้ไหมรู้ เราใช้มันบีบทำไมกูก็ไปก่อนไง
อ๋อ คือไปก่อนไม่ต้องรอให้ทุกข์ที่ว่าอย่างคนนอนป่วยติดเตียงอยู่นาน
ใช่ ไม่เลยกูไปก่อนแล้ว เพราะฝึกไว้เตรียมตัวที่ไปแล้วเผื่อตาย
อืม ครับ
เพราะว่าเอาอะไรไปไม่ได้ไง
ครับ
เอาไปได้แต่ความรู้สึกไง ท่านเรียกว่านามธรรมไง เรียกว่าผี มันก็เกิดเกิดตายตายทุกวันนะทุกลมหายใจเข้าออกทุกรู้หรือเปล่าในสังสารวัฏเนี่ย
ครับ
การเวียนว่ายตายเกิดนะทุกลมหายใจเข้าออก มนุษย์ลงข้างล่างวังขึ้นข้างบนมั่งจากข้างบนลงข้างล่างจากข้างล่าง
อืม ตลอดเวลา
เวียนไปก็เวียนมาเนี่ย
ครับ
ถ้าตู้เห็นนะตู้จะปวดหัวเลยอะ <laughs> แล้วตู้ก็จะเจอ ญาติ
ครับ
ในอดีตนะ
อืม
ชาตินี้ญาติประมาณเท่าไหร่ บางชาติเนี่ยโอ้โหมีญาติเป็นร้อยเป็นพัน มันก็เวียนว่ายตายเกิดเหมือนกับเราเนี่ย
ครับ
ถามว่ามันจะรู้จักเราไหมรู้ฮะ
อย่างการที่เรามาสวดมนต์ทำกรรมฐานนะครับหลวงตามันจะช่วยญาติของเราในอดีตแล้วก็ช่วยญาติของเราในปัจจุบันได้ยังไงครับ
โอ้โห หลวงตาว่า ช่วยได้เยอะมากนะ เพราะในโลกวิญญาณเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้นะทุก มันน้อมมาเอาจากมนุษย์ซึ่งมีรูปกับนามนั่นนะ
อืม
โดยเฉพาะญาติเนี่ย
คือเหมือนว่าถ้าเราสวดเรามีแสงสว่างมีบุญ และญาติ เขาเห็นเขาก็น้อมมาหาเราเนี่ยครับ
คือวิญญาณมันมองไกล มองเห็นไกลนะ
ครับ
แต่ว่ามันไปไม่ได้บางวิญญาณนะแต่เขาเห็นอยู่ คนมีบุญน้อยมันก็อยู่แคบๆอย่างจาตุมเอาอยู่6 กิโลเอาเนี่ย พวกลุกเทวดาอากาศเทวดาภูมิเทวดาพวกเนี้ย
อืม
อยู่ใกล้ๆเราเนี่ย
ครับ
อยู่ไม่เกินเนี่ย ไม่เกิน6 กิโล ใช่ไหมภูมิเทวดาก็อยู่เนี่ย มีวิมานเนี่ยไม่ต้องไปทำให้เขาหรอกเขามีอยู่แล้ว พวกลุกเทวดาอยู่บน ใช่ไหม
ครับ
ภูมิเทวดา
อ่า
ลุกเทวดาอยู่บนต้นไม้
ครับ อืมอากาศ
อากาศเทวดาก็ใส่หัวแหลมๆเนี่ย
ครับ
ที่เขาทำหัวแหลมๆนะไป
อืม
<laughs> แล้วก็พวกนาคพวกครุฑ พวกกุมพันพวกเนี้ยพวกยักษ์พวกเนี้ยอยู่ในจาตุม
ครับ อย่างนี้คนที่เขามีบุญมากนะครับหลวงตา เขาก็มีเทวดาอยู่กับเขาเยอะถึงนี้แสงสว่างที่อยู่ล้อม
คนมีบุญมากคือคนมีแสงสว่างมาก แสงสว่างมากคือวิญญาณเขาเข้าไปอยู่ใกล้ๆเพราะเขามีความสุขเพราะเขาได้บุญ
ครับ อืม
เอามนุษย์ดีกว่าเอา
ครับ
ตู้อารมณ์เสียบ่อยๆนี่มีใครจะอยู่กับมนุษย์ก็อยู่กับตู้ไม่เอา
เขาก็หนีกันหมดนะครับ
โอ้ ได้ยินชื่อกูก็หนีแล้วล่ะ
ครับ
<laughs> กูไม่อยู่แล้วใช่ไหม
ครับอืม
คิดง่ายๆไม่ใช่คิดยาก
อ๋อ เหมือนใครอารมณ์ดีมีความสุขคนก็อยากมาอยู่ใกล้ๆเรา
ใช่เพราะมันมีความสุข
อืม มันก็คือพลังงานใช่ไหมหลวงตา
ก็นำมาไง
จากเราแล้วออกไป
มันอยู่ในโลกเนี่ยแล้วก็นำมาสิ
อืม
ท่านถึงบอกไม่ให้เรียนอะไรทั้งสิ้นเลย
ครับ
หลวงตาถึงไม่เรียนอะไรเลย
อืม
อยู่กับพระอย่างเดียวอยู่กับไตรสรณาคมอยู่กับหลวงปู่อยู่กับหลวงพ่ออยู่กับพรหมวิหารอยู่วนเวียนวนเวียนแถวเนี้ยไม่ไปไหน
ครับ อืม เหมือนอย่างคนที่เป็นทุกข์นะครับหลวงตาคือเริ่มต้นเนี่ยเป็นทุกข์แค่เล็กน้อยแต่พออยู่กับไอ้ความทุกข์เล็กน้อยนั่นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆความทุกข์เล็กน้อยนั่นมันก็เริ่มขยายใหญ่ขึ้นบานปลายไปเรื่อย
ใช่ ใหญ่ขึ้นเพราะ คิดบ่อย
ๆครับ
คิดถึงทุกข์บ่อยจริงๆทุกข์นิดเดียว
อาครับ
ผัวทิ้งนิดเดียวนี่เนี่ย เราก็คิดอยู่นั่นแหละ
<chuckles> อา
คิดอยู่นั่นน่ะคิดไปคิดมาคิดมาคิดคิดนานเข้า เกิดอะไรไหมอาฆาตแล้ว
ครับโม
พยาบาทไปอีกแล้ว
ครับ
ทำร้ายตัวเองไหม
ครับ
อายุสั้นอีกแล้ว
อืม
ปั๊มปั๊มเปอเปออีกแล้ว
<chuckles> ครับ
ทำร้ายตัวเองชัดๆเลย
อ๋อ
จริงไหมล่ะ
ครับ
บางคนฆ่าตัวตายเอ้าหนักเข้าไปอีก
<chuckles>
ติดตกภูมิอีก
จากทุกข์เพียงเล็กน้อย
ใช่ เล็กน้อย ซึ่งว่ามันไม่ได้เจ็บอะไรกันนักหนา
ครับ อืม
เพียงแต่เจ็บใจ มันทิ้งไปมันก็เจ็บใจใช่ไหมล่ะ
อืม
ถ้ามันยิงเราถ้ามันตีเรานะมันต้องเจ็บทั้งกายด้วย อันนี้เปล่าหรอกมันไปมึงไปก็ไปอะ
ครับ
ถ้ากูอยากได้กูก็หาใหม่
อ๋อ
กูไม่อยากได้กูก็มาบวชก็จบ
ครับ
จบไหม มันเป็นของใครอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ของใคร
ครับ
เป็นของใครไหม
ครับ
ผัวเรามันไปไหนเป็นของเราไหม
อืม
ไม่เป็น เอาง่ายๆนะจากนี้ไปเนี่ยคนฟังในเว็บฟังมานะ เวลาออกจากบ้านกันสละลูกสละเมียสละผัวสละบ้าน แล้วก็ไป นึกเสียว่าชีวิตเราเนี่ยมีแค่นี้กูตายที่ไหนก็คือเดี๋ยวนี้ กลับบ้านต้องอย่าลืม บังสกุลคืนนะ
ครับ
บังสกุลเมียบังสกุลผัว บังสกุลลูกบังสกุลรองเท้า เวลาใส่รองเท้าก็ บังสกุลเอา เวลาถอดก็สละ
ครับ
ทำบ่อยๆหลายๆเดือนเข้ารองเท้าหาย ก็เฉยๆแล้วไม่อารมณ์อะไรแล้ว
โอ้
สละไปแล้วไง
ครับ
ใครอยากได้ก็เอาไปแล้ว จริงไหม
ครับ การบังสกุลและสละเนี่ยครับหลวงตามันช่วยในเรื่องของการไม่ให้เรายึดติดให้ใจเราเบาง่าย
ถูก เพราะอะไรมันไม่ใช่ของเราหรอกนะ
ครับ
อย่าไปติดเลยท่านบอกมันจะเล็กมันจะใหญ่มันยากดีมีจนยังไง
อืม
มันก็มีชีวิตเหมือนเราแล้ว
ครับ
เกิดแล้วก็ตายนะ
อ๋อ
อย่างเสียดายนี่มุทุกวันนี้โดยเฉพาะ ประเทศเราเนี่ยพูดถึง เรามีของดีนะพุทธศาสตร์ดีที่สุดละ มนุษย์ไม่ได้มีอะไรมากนะตุ มีอาหารมีที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม
อืม ครับ
แล้วก็แค่เตรียมตัวตายแค่นั้น แต่เราไปติดวัตถุ
ติดวัตถุ
ใช่
คิดว่าวัตถุเป็นของเรา
เราไปติดวัตถุเราก็จะทำดีก็ได้ทำไม่ดีก็ได้ไง
เพื่อได้วัตถุนั้นมา
ใช่
อืม
พวกนี้คิดสั้นไง คิดไม่ยาว
ครับ
หลวงพ่อท่านให้คิดยาวๆ
อืม
ไม่ใช่คิดชาติเดียว คิดเป็นหลายภพชาติโน่นนะ คิดว่าเองตายเนี่ยเองจะเกิดเลยก็ได้ไม่เกิดก็ได้ท่านบอก
ครับ
เพียงแต่เองมาฝึกนี่แหละ
อืม
ฉะนั้นเราจึงหาที่ นี่ มีคนถวายที่เราที่ชุมแพนะ ว่าจะไปดูนะ
ครับ
เขาบอกไปทำที่สวดมนต์ให้หน่อยใช่ไหม จะไปเมื่อไหร่ คงไม่มีเวลาหรอกทุก
ครับ <laughs>
เราจะทำที่ เราไม่ทำให้ใครทำแถวนี้แหละ
ครับ อืม
ใช่ไหมมันก็วนเวียนวนเวียนไปมันไม่ใช่ของใครเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมตายแล้วกูก็ไม่ใช่ของกูอีกอะ เป็นของใคร
ไม่มี
ไม่จะไปห่วงอะไร
ครับ
จะไปห่วงอย่ามาติดท่านบอก
อืม